โอเค บันทึกไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้เอาไว้ลง e-learning ดูย้อนหลังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องหลักเกณฑ์อะไรต่างๆ วันนี้กิจกรรมวันนี้ก็คือทำความเข้าใจแล้วก็แบ่งกลุ่มเพื่อทำ Baby Project นะครับ ของเราเนี่ยนะครับ เนื้อหาก็จะเป็นในเรื่องของการร้านค้าออนไลน์นะครับ แล้วก็ตลาดค้าปลีก แล้วก็ประวัติความเป็นมา แล้วก็ในเรื่องของแพลตฟอร์มอะไรต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องมาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับ แต่ว่านะครับก่อนอื่นอาจารย์ก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนเนาะนะครับ อาจารย์ก็คือชื่ออาจารย์รัชพลทับล้อมนะครับ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์ซักนะครับ เป็นอาจารย์ผู้รับผิดชอบในรายวิชาธุรกิจค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็ ใน section นี้ก็จะมีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอแนะนำอาจารย์ด้วยนะครับ ชื่ออาจารย์เสาวลักษณ์เป็นการนะครับอยากให้อาจารย์แนะนำตัวนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่อสวรักษ์เป็นการนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำหน่วยการเรียนจังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็มาร่วมสอนกับอาจารย์รัชพลนะคะ น่าจะสอนประมาณ2บทนะคะ ตามที่อาจารย์รัชพลได้มอบหมายให้นะคะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นอาจารย์ที่สอนร่วมกับอาจารย์นะครับ ก็ สองคนก็จะแบ่งเนื้อหากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ของอาจารย์เสาวลักษณ์นะครับหรืออาจารย์แจ็คเนี่ยก็จะมารับผิดชอบในส่วนของบทที่2กับบทที่3นะครับ ในเรื่องของ business model การเขียน new business model กับในเรื่องของ product นะครับ ก็จะ มาอธิบายแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง product ให้พวกเราได้เข้าใจก่อนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ ดูว่าเราจะเอาสินค้าอะไรมาขายนะผลิตภัณฑ์อะไรมีผลิตภัณฑ์อะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับ หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของ ความรู้แล้วก็ความเข้าใจนะครับ เพื่อเอาไปใช้ประกอบในการทำ Baby Project นะครับ ในส่วนของ คะแนนนะครับ มันก็จะมีคะแนนเดี๋ยวอาจารย์แชร์สไลด์แป๊บหนึ่ง โอเค นะครับ นี่อาจารย์ก็ แนะนำตัวไปแล้วนะครับ อีเมลตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามี record ไปดูได้ใน e-learning นะครับ ของอาจารย์ดูแลเป็นอาจารย์ประจำหน่วยการเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้นะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นคนเพชรบุรีโดยกำเนิดนะครับ ของอาจารย์แจ็คนะครับ อาจารย์สวรักษ์เป็นการก็อยู่ขอนแก่นนะครับ ศูนย์การเรียนรู้ขอนแก่นนะครับ ในส่วนของคำอธิบายรายวิชานะครับ ก็ ธุรกิจค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-retailing นะครับ เป็น วิชาที่ฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับ ธุรกิจค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยที่เรายึดหลักการในเรื่องของความเชื่อมโยงนะครับ ความสอดคล้องและก็ความสัมพันธ์ขององค์ประกอบนะครับ ในรูปแบบของจริยธรรมในการดำเนินธุรกิจนะครับซึ่งในบทเรียนของธุรกิจค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการดำเนินธุรกิจบนออนไลน์หรือออฟไลน์ก็จะมีในเรื่องของจริยธรรมกฎหมายนะครับแล้วก็วิธีการ สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าอะไรต่างๆนะครับแต่นะครับในส่วนของธุรกิจค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของการพยากรณ์อาการสถานการณ์นะครับแล้วก็แนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของ การค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์นะครับเราจะเห็นได้ว่า ธุรกิจค้าปลีก อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะสอดคล้องหรือว่ามีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์แล้วหรือความนิยมหรือความชอบของกลุ่มลูกค้าต่างๆนะครับซึ่ง ในการ เรียนหรือการ ทำ Baby Project ในรายวิชานี้นะครับเราก็จะต้องทำรายงานทำเป็นตัว Baby Project เป็น เราจะต้องสร้างร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับแทนการจัดทำรายงานนะครับแล้วก็นำเสนอร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์ของเราเนี่ยนะครับโดยวิธีการนำเสนออาจจะเป็นวิดีโอหรือจะเป็นวิธีการนำเสนอโดยใช้สมาชิกในกลุ่มหรือตัวแทนกลุ่มก็ได้เดี๋ยวเราตกลงกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคำอธิบายรายวิชานะครับซึ่งอยากให้เรามองเห็นว่า ธุรกิจค้าปลีก ปัจจุบันเนี่ยนะครับสามารถสร้างเป็นร้านค้าออนไลน์นะครับได้ด้วยนะครับอันนี้ แล้วก็นะครับ ตอนนี้สมาชิก69คนทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ วันนะครับที่มีการเรียนการสอนนะครับแล้วก็กิจกรรมแต่ละ วันที่เรามีการเรียนการสอนกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ อันนี้นะครับ อาจารย์แชร์ให้ดู เดี๋ยวจะไปแปะไว้ใน e-learning ให้ดูนะครับอันนี้ นะครับก็วันนี้ก็คือนะครับแนะนำ บทเรียนก่อนนะครับพบปะกันก่อนเนาะแล้วก็แบ่งกลุ่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่งลิงก์ให้นะครับแบ่งกลุ่ม รายจะมีลิงก์ที่อาจารย์ให้ก็จะมีรายชื่อนะครับ ของพวกเรานะครับที่ลงทะเบียนไว้นะครับถ้าใครไม่มีรายชื่อก็พิมพ์ชื่อต่อด้านล่างนะครับแล้วก็ใส่ ศูนย์การเรียนรู้ให้อาจารย์ด้วยแล้วก็ตั้งชื่อกลุ่มนะครับตั้งชื่อกลุ่มของเราโดยสมาชิกแต่ละกลุ่มเนี่ยนะครับจะมี ประมาณ5คนเนาะนะครับ5คนนะครับ5คนขึ้นไปละกันนะครับจะได้ช่วยกันทำนะครับเพราะว่าข้อมูลที่เราจะต้องหาหรือว่าจะต้องทำเนี่ยนะครับ มีค่อนข้างหลายอย่างเดี๋ยวเราต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการสร้างร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์อีกนะครับก็อาจจะต้องใช้กำลังคนหน่อยนะครับหรือใครจะ4คน3คนก็แล้วแต่สะดวกนะครับตั้งชื่อกลุ่มก่อนแล้วก็ใส่ชื่อกลุ่มไว้ด้านท้ายเดี๋ยวอาจารย์เปิดไฟล์ให้ดูก่อนนะครับนี่มาชี้แจงก่อนนะครับว่าในคาบ 1.5 ชั่วโมงเนี่ยนะครับอย่างวันนี้ อาจารย์เลือกที่จะมาคุยกับพวกเราก่อนเนาะเพื่อที่จะสร้างความเข้าใจนะครับในการเรียนการสอนในครั้งนี้นะครับ ว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับ วันศุกร์ที่ 10 เนาะ นะครับ ก็เป็นในเรื่องของแนะนำบทเรียนก่อนนะครับ Introduction ในเรื่องของเนื้อหาธุรกิจค้าปลีกก่อนนะครับ ก็จะ 3 ชั่วโมงนะครับในเรื่องของการบรรยายนะครับ แล้วก็ assignment จะเป็นการตอบคำถามท้ายบทเรียนนะครับ ผ่านระบบ e-learning นะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละครั้งเนี่ย มีคะแนนหมดเลยนะครับ เราจะเช็คการเข้าเรียนโดยการส่งงานนะครับ จะมีคะแนนเข้าเรียนนะครับ โดยการส่งงานนะครับ ทุกครั้งนะครับ แล้วก็จะมีคะแนนของชิ้นงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้คะแนนจากการเข้าเรียนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่าทำไมต้องตั้งคะแนนแบบนี้นะครับ เพื่อต้องการให้เราเข้ามา เรียนมาให้มากที่สุดนะครับ เพื่อให้เห็นความสำคัญของการที่จะเข้ามาเรียน แล้วก็มารับทราบเนื้อหาทำความเข้าใจในเนื้อหาของบทเรียนแต่ละบทนะครับ ในคาบ 3 ชั่วโมงนะครับ ส่วน 1.5 ชั่วโมงคาบ 1.5 ของแต่ละชั่วโมงในแต่ละสัปดาห์ ก็จะเป็นการเก็บตกชิ้นงานเนาะอาจารย์จะเปิด กล่อง รับงานในระบบ e-learning จนถึง วัน เวลาเช่น เดี๋ยวคาบชั่วโมง 1.5 ต่อไปก็คือวันที่ 15 ใช่ไหมนะครับ วันที่ 10 เราตอบคำถามท้ายบทเรียน ก็จะเปิดยาวให้ไปถึงวันที่ 15 ก่อนเที่ยงคืนนะครับเพื่อเป็นการช่วยเรานะครับ แต่ละครั้งแต่ละครั้งอาจารย์จะเปิดกล่องในการที่จะรับ งานของเราเนี่ยภายในวันที่มีคาบเรียน 1.5 ชั่วโมงนะครับ ก่อนเที่ยงคืน ส่งได้ก่อนเที่ยงคืนของทุกๆวันนะครับ ทั้งหมดก็จะมีการส่งงานเนี่ยนะครับ ตาม list นี้เลยนะครับ ก็จะมีครั้งแรก 10 คะแนนนะครับ ครั้งที่ 2 เป็นทำ Business Model Canvas 10 คะแนน แล้วก็การออกแบบร้านค้าออนไลน์ 10 คะแนนนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ e-payment นะครับ eCRM นะครับ อะไรพวกนี้ก็จะมี คะแนนให้เหมือนกันครับ แต่จะซอยย่อยให้จาก 30 คะแนนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีเนื้อหาหรือจะมีงานให้ทำตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราจะได้แล้ว นะครับ ทั้งหมด 60 คะแนน นะครับ แล้วก็จะมีคะแนนที่ตอนท้ายนะครับ นำเสนอโปรเจกต์เนี่ย30 คะแนนนะครับ แล้วก็ปิดคอร์สนะครับ ทั้งหมดเนี่ย90 คะแนน นะครับ แล้วก็คะแนนเข้าเรียนอีก 10 คะแนนนะครับ ก็จะรวมเป็น 100 คะแนนนะครับสำหรับใครที่เข้าเรียนครบส่งงานทุกครั้งนะครับ นักศึกษาก็จะได้คะแนนตามนี้นะครับในส่วนของรายงานนะครับอาจารย์ จะ ตรวจทุกคนนะครับย้ำนะครับ ตรวจทุกคนนะครับทุกไฟล์ที่ส่งมานะครับจะมีการตรวจอ่านทุกไฟล์ที่ส่งมานะครับตามจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนทั้งหมดนะครับ ใครก๊อปปี้มาหรือว่าลอกมาอันนี้เราแจ้งไว้ก่อนเลยเนาะ ทำความตกลงไว้ก่อนเลยว่าถ้าใครก๊อปปี้หรือ ลอกหรือคัดลอกมานะครับหรือทำซ้ำนะครับเพื่อนส่งมาแล้วเราทำซ้ำก๊อปปี้สำเนามาส่งก็จะเป็น0คะแนนนะครับอาจารย์จะให้0คะแนน ในการส่งงานครั้งนั้นแล้วก็จะไม่มีสิทธิ์ในการส่งงานในครั้งนั้นเพราะฉะนั้น ย้ำเตือนในเรื่องของตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการส่งงานแต่ละครั้งนะครับเราก็จะมีการส่งงานทั้งหมดนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำ checklist ไว้ให้ว่าเราส่งงานทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ ในครั้งสุดท้ายนะครับในวันที่เรานำเสนอโปรเจกต์วันที่5พฤษภากับ12พฤษภาเนี่ยนะครับ2สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยนะครับ อาจารย์ก็จะมีในเรื่องของ ระบบดูแลช่วยเหลือพวกเรานะครับสำหรับคนที่ส่งงาน ไม่ได้ส่งงานหรือขาดส่งงานนะครับในครั้งที่ผ่านมาทั้งหมดจะเปิดกล่องรับงานพิเศษให้นะครับในครั้งที่9กับครั้งที่10นะครับก็คือเปิดกล่องรับงานพิเศษให้2สัปดาห์นะครับแต่คะแนนนะครับจะได้แค่ครึ่งเดียวนะครับของ งานชิ้นนั้นเช่นคะแนนเต็ม10เราก็จะได้5คะแนนนะครับเพื่อที่จะช่วยเราไม่ให้ติด F นะครับสำหรับคนที่ ในช่วงแรกๆนะครับไม่ได้ติดตามไม่ได้สนใจเรียนอะไรต่างๆอันนี้เราก็ให้โอกาสนะครับอันนี้อาจารย์แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะครับในเรื่องของการส่งงานนะครับถือว่าเป็นการ ช่วยพวกเราอีกช่องทางหนึ่งเนาะแต่ถ้าแบบว่าเราเปิดให้ส่งในช่องทางปกติแล้วก็เปิดให้ส่งในช่องทางพิเศษแล้วก็ยังไม่ที่จะ ขวนขวายที่จะส่งงานอันนี้ก็ต้องเป็น F โดยปริยายนะครับอันนี้ก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับ การเข้าเรียนแต่ละครั้งเข้าผ่านระบบซูมทั้งหมดนะครับในคาบ3ชั่วโมงนะครับสัดส่วนคะแนนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในเรื่องของเวลาเรียนนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การเรียนจะมีคอร์สพิเศษ1คอร์สเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับจะเชิญ guest speaker มาพูดหรือมาบรรยายนะครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่ง อาจารย์เชิญวิทยากรที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจจริงๆนะครับ มาสอนพวกเราในการทำ ร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับเดี๋ยวจะดูว่า เวลาจะพอหรือเปล่าอาจจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงครึ่งนะครับอยากถ้าเป็นไปได้อยากจะให้อาจารย์เขาสอนในส่วนของแพลตฟอร์ม Shopee Lazada นะครับแล้วก็ในเรื่องของการยิง ad นะครับเพื่อให้เราได้ความรู้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราสามารถไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วยนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจสำหรับใครที่อยากขายของออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งอีกทีหนึ่งในเรื่องของ วิทยากรพิเศษหรือ guest speaker นะครับมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะที่จะพยายามแบบ สร้างองค์ความรู้นะครับ ให้กับพวกเราในรายวิชา e-retailing นะครับ แล้วก็ ในส่วนของการแบ่งกลุ่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์แชร์ ไฟล์ให้ดู เดี๋ยวอาจารย์ส่งตัว ลิงก์ แบ่งกลุ่มให้เนาะ เดี๋ยวอาจารย์แบ่งส่งลิงก์ไฟล์ให้ใน ไลน์กลุ่มวิชานะครับ แบ่ง อันนี้แค่แบ่งกลุ่มเนาะยังไม่ได้แบบ ทำงานอะไรนะครับ ให้แบ่งกลุ่มก่อน โอเค อาจารย์ส่งลิงก์ไฟล์ตัวแชร์ไดไปแล้วนะครับ ในกลุ่มนะครับเดี๋ยวแชร์หน้าจอนี้ให้ดู โอเค อันนี้เป็นข้อมูลในไดนะครับ ก็จะเป็นรายชื่อนักศึกษาที่ลงทะเบียนมาทั้งหมดนะครับ แต่ว่ามันยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าจะมีคนที่แบบว่า เพิ่มถอนรายวิชาพวกแก้ F อะไรต่างๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาอยู่ในห้องนี้แล้วหรืออยู่ในไลน์กลุ่มแล้วนะครับ สามารถเพิ่มชื่อได้นะครับ ด้านท้ายต่อท้ายตรงนี้นะครับ อาจารย์ทำลำดับไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ศูนย์การเรียนรู้ด้วยใส่สาขาให้อาจารย์หน่อยนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่แบ่งกลุ่ม นะครับ คนที่แบ่งกลุ่มก็ตรงนี้นะครับ มีชื่อกลุ่ม นะครับ เช่นขอนแก่นนะครับ กลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3อะไรเงี้ยนะครับ ก็เช่นสิทธิโชคอยู่กลุ่มที่1นะครับ กมลวันอยู่กลุ่มที่1อะไรเงี้ยนะครับ ตั้งชื่อกลุ่มหรือกลุ่ม หัวโตก็ใส่ชื่อกลุ่มไปแล้วแต่ชื่อกลุ่มนะครับ ไม่ได้จำกัดนะครับ ว่า ชื่อกลุ่มอะไรนะครับ เพื่อที่แบ่งเพื่อที่จะเราจะได้รู้ว่าเราอยู่กลุ่มไหนนะครับ แล้วก็ร้านค้าชื่อร้านค้าอะไร หรือจะใส่ชื่อร้านค้าของเราไปเลยก็ได้นะครับ คิดชื่อกลุ่มให้เป็นแบบชื่อร้านค้านะครับ มีใครลองเข้าไปหรือยังครับ ตอนนี้ ใครเข้าไปแล้วลองใส่ชื่อกลุ่มให้หน่อยสิ มีไหมมีไหม มีคนเข้ามาแล้วอย่าให้เพื่อนมีกลุ่มแมวน้อยนะครับเข้ามาแล้ว โอเค ใส่ชื่อกลุ่มได้เลยนะครับตามชื่อของเรานะครับเดี๋ยวที่เหลืออาจารย์มาซอสจัดระเบียบเองนะครับใครที่ไม่มีชื่อนะครับก็ต่อด้านล่างได้เลยนะครับเพราะว่ารายชื่ออันนี้อาจารย์ลงมาตอนช่วงลงทะเบียนเฉยๆดึงมาตอนช่วงลงทะเบียนเฉยๆนะครับเดี๋ยวรอคอมแพร์กับช่วงเพิ่มถอนรายวิชากับกลุ่มแก้ F นะครับ กลุ่มละกี่คนกลุ่มละ5คนครับ5คน4คน4ถึง5คนนะครับหรือมีเศษ6คนก็ได้นะครับ หรือใครอยากจะทำ3คนก็ได้นะครับแต่แบ่งกันให้ดีในหน่วยนะครับเอาเพื่อนไปร่วมชะตากรรมกับเราด้วย โอเค เดี๋ยวให้แบ่งกลุ่มนะครับจนถึงวันศุกร์เนาะเดี๋ยววันศุกร์เรามาดูอีกทีหนึ่งว่า ใครอยู่กลุ่มไหนอะไรบ้างนะครับตอนนี้ให้เราแบ่งกลุ่มไปก่อนนะครับอาจจะตั้งเป็นชื่อร้านค้าเลยก็ได้อะไรเงี้ยครับเราจะขายอะไรอะไรเงี้ยครับ บนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ อันนี้ให้เราคิดเบื้องต้นไว้ก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการทำร้านค้า การทำร้านค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรงนี้ ตอนนี้สมาชิก98คนนะครับ เข้ามาประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ใช่ไหมครับ ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วสะดวก ลงชื่อกลุ่มใส่ได้เลยนะครับอันนี้ อาจารย์ลืมแจ้งอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เราตรงกับวันหยุดนะครับรู้สึกว่าวันที่14เมษายนนะครับวันที่14เมษายนนี่เป็นวันหยุดยาวนะครับไม่มีการเรียนการสอนนะครับอาจารย์แจ้งก่อน นะครับ14เนี่ยไม่มีการเรียนการสอนนะครับ แต่อาจารย์จะไปชดเชย ในวันที่ 18 เมษายนนะครับ 10 โมงเช้า นะครับ วันที่ 14 เมษายนนะครับไม่มีการเรียนการสอนนะครับแต่อาจารย์จะไปชดเชยวันที่ 18 เมษายนนะครับ 10 โมงเช้านะครับ ซึ่งตรงกับวันอังคารนะครับ 18 เมษายนตรงกับวันอังคารนะครับในหัวข้อ ECRM นะครับอันนี้ ครับ นอกนั้นก็จะไม่มีวันไหนที่ตรงกับวันหยุดนะครับ ไม่มีนะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ อยากให้ดูตัวไฟล์ กลุ่ม เดี๋ยวเราไปคุยกันก่อนเนาะเรื่องกลุ่มนะครับว่าเราแบ่งกลุ่มกันยังไงนะครับ โอเคก็ใช้เวลาประมาณนี้ครับในการชี้แจงนะครับสัดส่วนคะแนนไปแล้ววันไปแล้ว แบ่งกลุ่มแล้วนะครับแนะนำอาจารย์เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยววันศุกร์เราก็จะเริ่ม คุย อธิบายเกี่ยวกับเนื้อหากันเลยนะครับวันศุกร์นี้เนาะนะครับ ช่วงบ่ายเนาะที่เราจะเรียนกันนะครับ ก็ใครมีข้อสงสัยอะไรไหมอยากถามอะไรไหมครับ ใครหรือใครไม่กล้าถามพิมพ์ถามในช่องแชทก็ได้นะครับ วิชานี้ให้เกรดง่ายเนาะบอกก่อนขอแค่ทำงานส่งเข้าเรียนนะครับแค่นั้นเองนะครับ มีเพื่อนถามเดี๋ยวก่อน งานกลุ่มมากสุดได้กี่คนคะ6 คนแล้วกันฮะ7 คนจะเยอะไป ก็เดี๋ยวต้องแบ่งงานกันทำครับต้องหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ต้องมีการสร้างร้านค้าด้วยนะครับ6 คนนะครับ3 ถึง 6 3 ถึง 6 คนก็ได้นะครับ หรือถ้ามันแบบมีเศษจริงๆก็ แจ้งอาจารย์หน่อยแจ้งอาจารย์นิดนึงว่าแบบของหนูมีประมาณเท่านี้นะคะอะไรเงี้ย หรือใส่มาก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์เกลี่ยให้นะครับในนี้ในชีตนี้ที่ ในไดที่วางไว้ให้นี้นะครับ ใครมีอะไรสอบถามอีกไหม102 คน แล้วขอนแก่น โอเค ถ้าไม่มีใคร มีใครทำอะไรไหมครับ โอเคถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วนะครับอยากให้นักศึกษาไปแบ่งกลุ่มกันนะครับแล้วก็ขอให้แบ่งกลุ่มให้เสร็จสิ้นภายใน วันศุกร์นี้เนาะนะครับขอให้แบ่งกลุ่มให้เสร็จสิ้นภายในวันศุกร์อ๋อ มันจะมีกลุ่มที่ แก้ F เนาะถ้าใครแก้ F ก็ลงชื่อไว้ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนแก้ F นะครับเพราะว่าบางทีในระบบเพิ่มถอนจะยังไม่ได้อนุมัตินะครับก็สามารถลงชื่อไว้ก่อนได้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปดึงข้อมูลอีกทีหลังระบบเพิ่มถอนปิดนะครับก็เราลงชื่อไว้ก่อนได้ไม่เป็นไรนะครับใส่ชื่อกลุ่มอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะเก็บ source file อันนี้ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวไป compare กับระบบรายชื่ออีกทีหนึ่งนะครับไม่ต้องกังวลสำหรับกลุ่มแก้ F นะครับ โอเค
อาจารย์ขออนุญาตสอบถามเลยครับอาจารย์ผม
ครับครับ
เรียนเข้ามาครับ กลุ่มนี้คือกลุ่มละ3
ฮะ
ถึง 6คนใช่ไหมครับอันนี้คือเฉพาะศูนย์ครับ
ใช่ครับ ยังไงฮะ
เฉพาะศูนย์หรือว่าแยกศูนย์ครับแบบศูนย์กันเดียวกันหรือว่ารวม ไปเลย
ก็ถ้าจะเขาเรียกอะไรถ้าแบบเรามีเพื่อนต่างศูนย์แล้วสามารถทำงานร่วมกันได้อาจารย์ก็ไม่ติดเนาะอันเนี้ย
ครับผมเพราะว่ากลุ่มศูนย์อุดรธานีครับอาจารย์มีนักศึกษาอยู่19คนครับถ้า
ครับ
6คนสูงสุด6คนมันจะมีได้แค่18แล้วอาจารย์
ครับ
คือถ้ายังไงขอเป็นเพิ่มหนึ่งกลุ่มเป็นกลุ่มละ7คนได้ไหมครับ1 7 คนแล้วก็
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับครับอาจารย์
ได้ครับ ได้ครับโอเคครับครับ
ครับ
มีศูนย์ไหนที่แบบ หารแล้วไม่ลงตัวตามที่อาจารย์บอกไหมมีไหม แจ้งได้นะครับ หรือใครจะแบบว่าทำงาน ร่วมกันกับศูนย์อื่น ยิ่งดีเลยนะครับ อาจารย์ชอบแบบนี้นะครับถ้าเราสามารถที่จะ ทำงานเป็นทีมร่วมกับนักศึกษาศูนย์การเรียนรู้อื่นได้ด้วยเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับอันนี้ มีใครสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ มาสองกลุ่มครับกลุ่มแมวน้อยกับกลุ่มหมาน้อย มีไหม มีใครถาม เพิ่มเติมไหมครับ โอเคถ้าไม่มีใคร สอบถามแล้วอาจารย์ขอ ปิด ซูมนะครับแล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งวันศุกร์นะครับก็เตรียมตัวตามเพื่อนๆมาด้วยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเราเข้ามาได้แค่ครึ่งเดียวเนาะที่เข้ามาเรียนนะครับพยายามตามเพื่อนๆในศูนย์การเรียนรู้เรามาด้วยเนาะเพราะว่าอาจารย์เช็คชื่อด้วยนะครับให้คะแนนการเข้าเรียนด้วยนะครับ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับใคร จะไปทำภารกิจไปได้เลยครับออกจากห้องประชุมได้เลยครับ